สวัสดีครับ เรามาดูนี่นะฮะผมตอนลำไยมันออกรากแล้ว ประมาณน่าจะ20 วันได้ฮะนี่ตัวนี้ออกรากเลยครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ตัวนี้ออกรากหรือยัง น่าจะบัง แต่ตรงนี้น่าจะออกรากแล้วนะ ผมเห็นราก นี่ เห็นรากไหม เริ่มออกรากแล้ว นี่นะแต่ทางนี้ออกรากดีฝั่งด้านนู้นที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่ โอ้โหลำไยครับ ตอนก็ยังได้ นี่ สุดยอดสุดยอด ตัวนี้ยังไม่เห็นรากเลย ดินมันเยอะหรือเปล่าไม่รู้ นี่ฝั่งนี้นี่สุดยอดเลย รากเต็ม